สวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีคุณทุกท่าน มาร่วมทอดผ้าป่า เพื่อเติมเต็มอาคารเรือนนอน ให้ให้สำเร็จ บูชาธรรม หลวงพ่อทัตตชีโว อายุวัฒนมงคล แปดสิบห้า ปี ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วพบกันนะคะ พิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารเรือนนอน วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี โซนปฏิบัติธรรมริมน้ำ แล้วพบกันนะคะ